เดี๋ยวเรามาสำรวจสวนหลังจากที่ฝน ตกอย่างหนักแล้วก็ฟ้ารั่วมาแบบหูไม่ลืมหูลืมตากันเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ปริมาณน้ำที่ไหลมานี่คือค่อนข้างรุนแรงมาก
Ja. Wir hatten letzten Sonntag haben wir 50. Wir waren auf so einem Fischfest. Die Nagelbahn auf der Autobahn war der links der große See. Und wenn der
วันนี้ฝนตกก็เลยนั่งดื่มเหล้า กับสามีเอาสามีอยู่ไหนเนี่ย นั่งดื่มเหล้ากับสามีค่ะ อ้าวนี่สามีอยู่นี่ค่ะแต่ละคนก็จะมี แก้วเหล้าอยู่หนึ่งแก้ว นั่งจิบกันไปแล้วก็ชมบรรยากาศสายฝนที่กระทบลงพื้นดิน พร้อมกับฟังเสียงฟ้าร้องมาเป็นระยะระยะค่ะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมตักบาตรทำบุญกับวรุตาด้วยกันค่ะ โอ้ยดูควายตัวนี้ เขาสวยสวย หน้าตายังเด็กน้อยอยู่เลยนะ ขอให้มีความสุขมีความสุขมีความสุขจ้า เมื่อคืนฝนตกหนักอย่างแรงมากๆเลยค่ะ น้ำในหนองของวรุตาก็เลยเต็มหนองแบบนี้ค่ะ คือปกติจะเป็น2ชั้น อันนี้คือชั้นบน ชั้นที่เปื้อนดินก็จะเป็นชั้นที่2 ตอนนี้คือแบบ ล้น แบบสุดๆ แล้วฝั่งทางนู้นก็ที่เป็นต้นยางนาก็มีน้ำขังอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาสำรวจสวนหลังจากที่ฝน ตกอย่างหนักแล้วก็ฟ้ารั่วมาแบบหูไม่ลืมหูลืมตากันเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ปริมาณน้ำที่ไหลมานี่คือค่อนข้างรุนแรงมาก แล้ว ที่รอยเปื้อนดินแบบนี้นั่นก็คือเวลาน้ำไหลขึ้นมา จากด้านบนแบบนี้นะคะ เขาก็ชะเอาหน้าดินมาด้วย ชะมาเสร็จก็มากองกันอยู่มุมนี้แล้วก็รวมถึงอยู่ในหนองน้ำของเราด้วยค่ะ อุ้ยถ้ามีปลาเนี่ยคงแบบ ปลาก็คงจะดีใจได้น้ำแบบนี้คือเยอะมาก มุมนี้บุมต้นกล้วย น้ำก็ไหลซ้อก็คือหน้าดินแบบดำๆมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้ต้นกล้วยของเราเจริญงอกงาม รวมถึงต้นยางนาต้นนี้ด้วยค่ะ แตกเยอะมาก มุมนี้จะเป็นมุมที่ลุ่ม แล้ววรุตาตัดสินใจปลูกต้นยางนาเนื่องด้วยว่า ต้นยางนาเป็นต้นไม้ที่โดนแบบ แช่อยู่ในน้ำ ยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่าเขาเป็น ต้นไม้ที่ชอบน้ำมากๆ แต่ถ้าเป็นต้นไม้อื่นก็ไม่รอดนะคะ จะข้ามคลองได้ไหมคะเนี่ย กระโดดได้ไหมเนี่ย ไม่มั่นใจกลัวตก กลัวตกหนองน้ำ ข้ามตรงหินนี้ดีกว่า อย่างน้อยก็เป็นกึ่งกลางของเรา
อุ้ย แล้วใครมาขุดหลุมอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วต้นมะรุมวรุตาไปไหน แล้วนี่คือมุมที่วรุตาปลูกต้นมะรุมที่พี่ติ๊ดให้มา แล้วใครมาขุดหลุมของวรุตาเนี่ย แล้วก็นี่คือต้นมะรุม ที่โดนแบบ ดึงทิ้ง เฮ้ย แบบนี้ต้องจัดการอีกแล้วค่ะ ใครที่ปลูกต้นยางนาแล้วเจอแช่น้ำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ตายแต่เขาจะโตวันโตคืน นี่คือต้นมะม่วงเบา ต้นแม่เขาอยู่มุมนู้นค่ะ อยู่ตรงในสวนกล้วย แล้วก็ เมล็ดเขาก็ แตกต้นอ่อนมาวรุตาก็มาปลูกมุมนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ มุมนี้จะเป็นมุม ก็เรียกว่า มุมนั่งเล่นเนาะก็จะมีหิน ต่างๆ แล้วก็จะอยู่ใต้ร่มคูณ เวลาหน้าร้อนก็จะบรรยากาศจะดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากนำเสนอนั่นก็คือต้น เกาลักไทย เอาเมล็ดมาเพาะนะคะ แต่ต้นนี้เขาไม่ค่อยแข็งแรง แต่พอมาเจอต้นนี้ อยู่ใกล้กันแต่นี่แตกยอดแบบ มั่นใจได้แล้วค่ะว่าวรุตาได้กินเกาลักไทยแน่นอนแล้วค่ะ นี่คือมะพร้าวที่ไปเก็บลูก จากในสวนเพื่อนบ้านมาค่ะ เอามาปลูก ความแรงของกระแสน้ำดูนี่นะคะ ขนาดท่อนไม้เขาก็ยังลากลงมา เพราะว่าท่อนไม้จะอยู่มุมนู้น เขายังถลายจนท่อนไม้มาอยู่มุมนี้กันเลยค่ะ หูยแรงมากๆ แล้วแบบนึกถึงตอนที่แบบ น้ำป่ามาเนาะ หูยมันยั้งกันไม่อยู่กันเลยจริงๆค่ะ ร้อนอบอ้าวมาอีกแล้วแสดงว่าฝนจะมาอีกรอบหนึ่งแล้ว วรุตาให้ดูต้นสักกับต้นพยอมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่คือต้นพยอมต้นละ 2,500 ฝนตกขนาดนี้ใบอ่อนไม่แตกสักใบแสดงว่าตายแน่ๆ 2,500 ศูนย์อีกแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่วรุตาซื้อมา 70 บาทนี่ก็คือต้นพยอม แต่เขาเป็นไม้ที่แบบทนมากทนแรงมาก แต่ทำไมเจอฝนเยอะแยะมากมายเขาไม่ แตกยอดบนเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคงต้องใช้เวลาให้เขาปรับตัวนิดนึง ใครที่ชอบกินมะกอกน้ำ นี่เลย หล่นทิ้งทุกปีวรุตาไม่ได้เอาไปดองนะคะ เยอะ เยอะเลยค่ะ แล้วก็พยายามตัดให้ต้นเตี้ยๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนตัวเตี้ย ฉะนั้นเราจะได้เก็บกินแบบสะดวกสะดวก ต้นพะยอมต้นนี้อยู่ใกล้กับต้นกล้วยไม่รู้เป็นอะไร พอต้นกล้วยสูงหน่อยเขาก็จะไม่โตวรุตาก็เลยตัดต้นกล้วยทิ้ง แต่ต้นกล้วยเขาก็ไม่ยอมแพ้แตกขึ้นมาอีกพะยอมกำลังแตกใบอ่อนอยู่ค่ะ ส่วนพะยอมต้นนี้นี่ก็คือราคา 70 บาทเหมือนกัน เขาแตกตัวดีมาก เขาแข่งกับต้นสัก ที่ไม่ได้ตั้งใจปลูกแต่เมล็ดของเขามาปลิวอยู่ใกล้กับต้นพะยอม คือห่างกันแค่ศอกเดียวเองอะ เนี่ย มาโตกันอยู่ใกล้ๆวรุจาจะตัดเขาออกก็เกรงใจ แล้วตอนนี้เขาแซงต้นพะยอมไปอยู่นู่นแล้วค่ะ ขึ้นไปอยู่บนฟ้าเรียบร้อยแล้ว จะได้กินกล้วยอีกแล้วค่ะ ความที่ดินดีน้ำดีกล้วยก็แตกเครือมาให้เราได้กินกันตลอดเลยค่ะ ต้นยางนากลุ่มนี้ก็ปลูกใหม่ไปเมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วนะคะ ก็มีต้น โต คือชีวิตไม่แน่ใจว่าจะโตต่อไปหรือว่าอย่างไร ส่วนต้นนี้ก็คือแบบ ถ้าเจอหน้าร้อนฉันคงจะไม่รอดแน่เลยประมาณนั้น แต่ต้นนี้คือมั่นใจได้ทุกฤดูกาลแล้วค่ะ อุ๊ย เห็นต้นมะเฟือง ลูกแบบหูยเท่ากำปั้นเลย ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย มะเฟืองในสวนมี2ต้นด้วยกันนะคะ แต่ต้นนี้คือปลูกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ปลูกอยู่ในดงไม้ป่า แต่เขาก็พยายามโตตัวเองสูงขึ้นไปแล้วลูกดกมากๆเลยนะคะ ต้นนี้แต่ไม่เคยได้เก็บกิน เพราะว่าห่างไกลจากบ้านเราก็ไม่ก็เรียกว่าไม่มีโอกาสได้มาได้เดิน มาเห็นทีก็ตอนที่เขาแบบทิ้งลงพื้นเกลื่อนหมดแล้ว ส่วนต้นนูนก็จะเป็นต้นละมุดเหมือนกันก็ไม่ค่อยได้กินละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยไว้ให้พวกกระรอกพวกนกเขากินกัน มุมนี้จะเป็นฝั่งที่ติดกับเพื่อนบ้านที่เขาปลูกข้าวโพดนะคะ และพื้นที่มุมนี้จะเป็นพื้นที่ที่แล้งมากๆจะมีแต่หิน วรุตาก็เลยเอาต้นมะค่ามาลงปลูก ก็ยังเล็กอยู่นะคะ มะค่า ขาม คือมะขามนี้เป็นมะขามหวานที่วรุตาเพาะเองนะคะ สะเดาก็เป็นสะเดาที่เพาะเองเหมือนกัน ก็คือพยายามปลูกมันเข้าไป ปลูกมันเข้าไป คือปลูกชิดปลูกกันไหนก็ปลูกมันเข้าไป เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า ให้มันมีต้นไม้ดีกว่าปล่อยให้พื้นดินมันแห้งแล้งนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันก็เป็นต้นสะเดา ส่วนต้นนี้อ๋อสะเดาเหมือนกัน โดนอย่างอื่นบัง เขี่ยหน่อย หน้าฝนแบบนี้นะคะ ต้องใส่รองเท้าบูทแล้วก็อย่าอะไรก็มือแหย่ลงไปนะคะ เพราะว่าบางทีเรามองไม่เห็นบางทีอาจจะมีสัตว์อะไรซุกซ่อนอยู่ อันนี้ก็มะขาม ส่วนมุมนี้ตั้งใจปลูก สะเดา เอ้ยไม่ใช่ขนุนมาแทน เผอิญว่าขนุนตายอะ ตายหรือไม่ตายหรือเนี่ย หรือว่าเขายังรอดอยู่ นี่ ใช่ไหมอะ น่าจะรอดอยู่ค่ะ ก็ปล่อยเขาไป ให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองบ้าง เราช่วยเขาบ้าง ส่วนต้นยางนาต้นนี้ก็เป็นต้นที่ เขาแข็งแรงนะคะ ต้นนี้ มุมนี้แทบมองไม่ออกเลยว่าต้นอะไรบ้าง อันนี้คือต้น มะค่าค่ะ คือมีแค่นี้เอง บรรยากาศในสวนของเรานะคะ ฟ้า เรียกฟ้าหลังฝนหลังจากที่ฝนตกมาแบบ เทน้ำเทท่ากันแบบโห กบเขียดอึ่งอ่างคางคกร้องกันระงมกันเลยทีเดียว นี่คือสวนป่าของวารุตาค่ะ มีไม้ป่าเยอะมาก เมื่อมีการตกแต่งกิ่งนะคะ เราจะมีไม้ฟืนเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็จะใส่ไว้ในตามร่องต่างๆ อันนี้ เป็นมะเดื่อ วรุตาอยากมีต้นมะเดื่อก็เลยเก็บเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาก็อยู่ใกล้กับไผ่ กิมซุง เลยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ค่อยๆดูกันไปค่ะ ขอให้เขาได้โตก่อน มุมนู้นก็ค่อนข้างจะรกนิดนึง ก็จะมีต้นแคนาต้นประดู่แดง แล้วก็ต้นมะค่า มีต้นมะขาม มีมะกอก มี ลิ้นฟ้า มีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่มุมนั้นค่ะ ต้นลิ้นฟ้าต้นนี้ก็โตเหมือนกัน ส่วนต้นนี้เป็นต้นยมหอมนะคะ แต่ต้นเขาไม่ใหญ่ต้นนู้นใหญ่กว่า ซื้อมา3ต้นต้นละ10 บาท แล้วก็มาปลูกก็ไม่คิดว่าจะติดนะคะเผอิญว่าเขารอดก็เลยชื่นใจ นี่คือต้น เซียนท้อ รอว่าเมื่อไหร่เขาจะมีลูกให้วรุตากินตอนนี้เซียนท้อพยายามปลูกเยอะๆ เพราะว่าเซียนท้อเขาจะมีรสชาติคล้ายกับมันต้ม ฉะนั้นเผื่อฉุกเฉินเรายังกินเซียนท้อได้ คือประทังชีวิตได้ค่ะ อันนี้ก็ละมุด งามเมืองย่าจะโดนแมลงกัดกินเยอะมาก ส่วนอันนี้อุ้ยสุประโชค แตกดีมากเลยค่ะต้นนี้ คือมุมนี้เป็นมุมหินล้วนๆเลย แต่เขาก็โตได้ดีโหดีใจมากๆเลยค่ะ อุ้ยมะละกอเรา นี่ ใกล้จะสุกแล้ว วรุตาจะได้กินมาแล้วก็ต้นนี้แหละค่ะที่เป็นต้นยมหอมต้นที่ใหญ่ที่สุดต้น10 บาทที่ซื้อมาปลูกมาก็ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ชื่นใจชื่นใจค่ะ ส่วนต้นนี้ต้นแคนาของวรุตาก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ ปีหน้าคงจะได้กินดอกแคนาแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนมุมนี้จะเป็นเงาะ เขาเจอตัวเพี้ยวรุตาก็เลยตัด ทิ้งหมดก็เลยให้เขาแตกใหม่ ก็เลยหาอะไรมาสุมโคนต้นเขานิดนึง เพื่อที่ว่าดินของเขาจะได้ไม่ชุ่มชื้น ส่วนมะละกอต้นนี้เพี้ยเยอะมากอ่ะ กูแบบเพี้ยเยอะมากอ่ะ ลุงมาทำสวนบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยไว้อย่างนี้วรุตาก็เลยปล่อยไว้ เพราะว่าก็เริ่มเป็นเพี้ยมาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นดอกเลยนะคะ ดำๆทีเดียว ส่วนต้นนี้เป็นต้นสตอ มีสตออยู่2ต้นต้นนู้นกับต้นนี้ แล้วจู่ๆวันหนึ่งหนอนก็มากัดกินต้นค่ะ หัก ครึ่งกลางไปเลย ไม่ใช่ครึ่งกลางแบบเกินครึ่งไปเลย จนสุดท้ายก็ต้องรอลุ้นให้เขาโตขึ้นมาใหม่ค่ะ ยมหอมต้นนี้ก็โอเคนะคะ ก็ถือว่าโตกว่าต้นนู้นนิดนึง ก็จะมีโตอันดับหนึ่งที่อยู่มุมนู้น แล้วก็ ต้นนี้ก็เป็นต้นลำดับที่2ค่ะ โอ้ยส้มโอหลวง ไม่เคยได้มาดูเขาเลยนะคะเนี่ยมีส้มโอด้วย โอ้ยสงสัยไม่ต้องกินแล้วล่ะแบบเนี้ย โอ้ยแข็งโป๊ก เอาแข็งโป๊ก ถ้าแข็งแบบนี้แสดงว่าไม่ต้องกินแล้วค่ะ แล้วก็มีลูกใหม่ที่เกิดขึ้นมา1 2 3 4 5 ลูก วรุตาจะได้กินส้มโอส้มโอต้นนี้นะคะ อร่อยมาก กินแล้วติดใจแฟนกินแล้วแบบติดใจมาก ไม่รู้ อุ้ย 6-7 ลูกนี่ค่ะ ลูกเล็กก็ยังมีอยู่ ลูกนี้ก็มีลูกใหญ่อยู่ ลูกล่างก็ยังห้อยอยู่ คือปีที่แล้วเขาไม่ได้ออกแต่ปีนี้ก็เริ่มออก ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในสวนนะคะ ที่พอทำให้เราได้แบบ ก็มีกินเนาะ พริกไทย ของเราอุ้ยนี่ พริกไทย เก็บเลยดีกว่า นี่ พริกไทยซื้อมาปลูก2ต้น ก็พยายามให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะ เราจะได้มีพริกไทยกินแบบพริกไทยสดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มังกรขาว ส่วนต้นทุเรียนเทศก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ต้นเยอะมาก ตอนนี้เขาก็กำลังแบบ โตแข่งกัน ส่วนต้น สะเดาโน้นก็แผ่ถ้าแผ่แล้ววรุตาก็จะตัดแต่งกิ่งเขานะคะให้เขาแบบนั่น ให้เขาแบบอยู่ในกรอบส่วนต้นนี้ก็เป็นส้มโอสีชมพู ลูกก็เยอะมากคอยลุ้นกันนะคะ มะเฟืองต้นนี้ก็ดกดกดกทั้งปี เนี่ยแหละค่ะมาดูลูกเขาหูยเธอมันจะดกกันไปขนาดไหนเนี่ย เธอ จะดกกันไปถึงไหนเนี่ยหูยห้อย ยังกับปลา แขวนตากแดดกันไปเลยหูยเยอะมาก เนี่ยค่ะหูยดูกิ่งนี้ ห้อยจนแบบ คือมะเฟืองเขาจะเป็น ผลไม้ที่ชอบน้ำมากนะคะ คือมะเฟืองนี้นะคะก็คนส่วนใหญ่ก็จะกลัวว่าเรากินไปแล้วแล้วเนี่ย จะมีผลต่อไตคนที่เป็นโรคไตหมอก็ไม่แนะนำนะคะ นี่เยอะเยอะมากๆเลยค่ะ ฝรั่งแดงก็ไม่เคยได้ทันกินนะคะเพราะว่านก เขาก็มาแย่งกิ่งวารุตาก็แบ่งๆกันไปค่ะ มะละกอ มุมนี้ก็ไม่ค่อยดกเหมือนของคุณผู้ชมแต่ว่าเหลือเฟือสำหรับการกินของเราค่ะ หูยดูต้นนี้ อยู่ใกล้กับต้นประดู่แดงประดู่แดงเขาก็แผ่สาขาไปแบบรวดเร็วมากๆ ก็จะมีไอเนี้ยแนะนำให้ทุกคนปลูกนะคะแต่ต้องใช้ความอดทนมากๆนั่นก็คือต้นมะริดค่ะวารุตาปลูกมาจะ10 ปีแล้วเพิ่งได้แค่นี้เอง เนี่ยค่ะต้นเซียนท้อวารุตาเขาจะปลูกเต็มไปหมด คือปลูกเอาไว้แบบ คือ ให้เรารู้ว่าเมื่อเราอยากจะกินเรามีกิน เราไม่อยากจะกินเราก็ยังเผื่อแผ่ให้นกให้อะไรก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าปลูกผสมผสานกันไปค่ะนี่คือต้นมะกรูดของวารุตาแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนั่นก็คือต้นมังคุด ปลูกมาเป็น10 ปีเหมือนกันยังไม่ออกลูกออกดอกมาให้วารุตาได้เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะต้นนี้เลยมังคุด ลองกองไปปลูกมุมโน้นแล้ววารุตาไปทำยังไงให้ไม่รู้เขาก็เลยตายแต่ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยค่ะมุมนี้ก็จะมีแก้วมังกรอีก2 เสา ส่วนต้นนี้ต้นเชอรี่ก็เมื่อวานเพิ่งตัดแต่งกิ่งเข้าไป รอมะขามป้อมนะคะมะขามป้อมเตี้ยว่าเมื่อไหร่ก็จะมีลูกจะได้กินกัน ตะลิงปลิงก็จะได้ถึงคราวทำสาวแล้วนะเธอเพราะเธอยิ่งอยู่ยิ่งสูงแล้วมีลูกไปอยู่ข้างบนนู้นนะวารุตาเก็บไม่ถึง ก็เลยต้องทำสาวอุ้ยอยากจะให้ดูลูกนี้แบบคือแบบ ลูกเดี่ยวมาเดี่ยวแต่ใหญ่มากๆใหญ่มาเป็นคืบแบบนี้เลยคือใหญ่จริงๆเลยค่ะ มะตูมแขกก็กำลังอยู่ในช่วงของการแตกใบพี่ก็บอกว่าต้องตัดแต่งกิ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ แล้วก็บางทีเขาก็เป็นนี่ด้วยเป็นเพี้ยเนาะ ต้องพยายาม ตัดแต่งเขานิดนึง แล้วก็นี่ก็ต้นขนุนต้นมะยมมะละกอคือผสมผสานกันเยอะมากเลยค่ะ ในสวนเล็กๆของเรา ต้นดอกเข็มของแม่ย่า มะเขือพวงต้นนี้ ไม่ได้ปลูก แต่มาขึ้นถึงหน้าบ้านให้วรุตาได้กินก็ถือว่าโชคดีค่ะ ธรรมชาติช่วยเราให้ได้มีชีวิตอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องช่วยธรรมชาติให้เขา มีโอกาสได้ช่วยเหลือเราไปนานๆนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนสวนหลังฝนของวารุตาเป็นอย่างไรบ้างก็ได้เห็นกันนะคะว่า เขียวขจีกันไปทุกจุดทุกมุมกันเลยค่ะ อย่างไรก็ฝากนิดนึงนะคะ ต้นไม้เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่และมีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าจะแลกกับการที่เราจะต้องดูแลเขาก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ผลที่ได้รับมานั่นคือคุ้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ